สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ร้านบุฟเฟ่พูดแล้วหลังดราม่าหนุ่มกินหมูกระทะบุฟเฟ่ตักกุ้งจานใหญ่โดนเจ้าของร้านว่าไม่มีมารยาท จากกรณีดราม่าหนุ่มกินหมูกระทะบุฟเฟ่ตักกุ้งจานใหญ่โดนเจ้าของร้านว่าไม่มีมารยาทวันที่ ยี่สิบหก กันยายน หกห้า นายพงษ์พันธ์อุดมอายุ สี่สิบ ปี คนโพสต์บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาตนไปจัดร้านขายของอยู่ที่วัดบ้านไร่เจริญผลจังหวัดสมุทรสาครพอจัดเสร็จน้องชายชวนไปกินหมูกระทะเมื่อไปถึงที่ร้านตนถามพนักงานว่าบุฟเฟ่ต์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมน้ำใช่ไหมพนักงานก็ตอบว่าใช่ตนก็ไปตักอาหารมานั่งกินตามปกติตนเป็นคนชอบกินกุ้งตักกุ้งมาหนึ่งจานใหญ่แต่พนักงานในร้านก็มองมาที่ตนจากนั้นพอกินกุ้งจานแรกหมดแล้วกำลังจะไปตักจานที่สองก็เดินมาบอกว่าเหลือกุ้งไว้ให้โต๊ะอื่นบ้างตนเลยถามไปว่านี่เป็นร้านบุฟเฟ่ไม่ใช่เหรอเจ้าของร้านตอบกลับมาว่าใช่นี่ร้านบุฟเฟ่แต่เป็นมารยาทอะน้องพอได้ยินแบบนี้ตนรู้สึกโมโหและไม่พอใจรู้สึกว่าทางร้านหวงของกินมากแต่ไม่ได้โต้เถียงหลังกินกุ้งจานที่สองหมดแล้วก็จ่ายเงินทันทีไม่ได้กินต่อทั้งนี้มองว่าถ้าตนตักกุ้งมาหมดเลยทางร้านก็ต้องหาของมาเติมและเห็นว่าถ้าลูกค้ามากินบุฟเฟ่ไม่ควรมาจำกัดการกินแบบนี้ถ้าตนตักมาแล้วกินไม่หมดทางร้านถึงจะมีสิทธิ์เตือนหรือให้จ่ายค่าปรับแต่วันนั้นตนตักมาแล้วกินหมดทุกอย่างและเพิ่งเคยเจอร้านบุฟเฟ่ที่ต้องรักษามารยาทห้ามตักเยอะทีมข่าวเดินทางไปที่ร้านหมูกระทะหน้าวัดบ้านไร่เจริญผลจังหวัดสมุทรสาครเจ้าของร้านบอกว่าไม่อยากชี้แจงใดๆเพราะวันเกิดเหตุตนไม่อยู่ร้านตนอยู่ต่างจังหวัดสองสัปดาห์แล้วทราบแต่ว่ามีลูกค้าโพสต์เรื่องพนักงานในร้านไม่มีมารยาทที่ตักแต่กุ้งแต่ตนอยากบอกเพียงว่าร้านตนนั้นเป็นร้านเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตคิดค่าบุฟเฟ่หัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นไม่ได้แพงเหมือนร้านใหญ่โตที่มีราคาถึงหัวละสามร้อยกว่าบาทเพราะฉะนั้นร้านของตนจึงต้องจำกัดอาหารบางชนิดคือกุ้งเพราะซื้อมาก็ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทแล้วหากลูกค้าเลือกกินแต่กุ้งอย่างเดียวทางร้านเราก็เจ๊งพอดีและลูกค้าคนอื่นๆที่มาใหม่ก็จะไม่ได้กินเพราะกุ้งนั้นตนเสิร์ฟเป็นช่วงเวลาไม่ได้วางไว้ตลอดโดยทางร้านจะดูแลลูกค้าด้วยหากลูกค้ามาใหม่ก็จะเอากุ้งออกมาวางให้ลูกค้ารายใหม่มาตักส่วนลูกค้าที่นั่งนานแล้วเราจะยังไม่เติมของให้มาตักเราจะเติมกุ้งให้เฉพาะลูกค้าที่เข้ามาใหม่ส่วนเรื่องพนักงานในร้านตนที่ต่อว่าลูกค้าว่าไม่มีมารยาทที่เลือกกินแต่กุ้งนั้นตนจะตักเตือนมาให้เกิดขึ้นอีกส่วนลูกค้าหากจะเข้ามาสอบถามข้อเท็จจริงตนก็จะอธิบายให้เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ให้ตักกุ้งอย่างเดียวและที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเพิ่งมีรายนี้รายแรกท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ